นัก
เนี่ยเปียงอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ปากเธอเอา
ขึ้นได้ไหมขึ้นมาได้ไหมอยากเห็นหน้า
อยากให้ต้องใช้เปลือง จากกันแล้วคอยเรื่องจบแค่คำเก็บปากเธอเอา
ไม่รู้จักครับ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไว้บอก
โอเคโอเคขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไร
ไปหา
ห่วงใยอะไรนักหนา เสียงอยู่ในห้องใช่ไหม
เมื่อวันดี
เออผมเหมือนคนอกหักเลยว่ะวาวา เปียไม่อยู่ผมเหมือนแบบ อกหักอะชูก้าขับสวัสดีนะครับ
การแค่ ลา ไม่ต้องเปลืองความหวัง
อยู่ก็ไม่มีสัญญาณเหมือนแบบ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมวะตอนเนี้ยอีก13คนทุกคน Follow me follow me follow me Orange Heart please เมื่อกี้ใครเชิญมาไม่รู้เต็มเลย มันบั๊กเหรอใช่เหรอ สวัสดีค่ะมุก
เธอบอกกับ
ทำงานนะเปล่า
เธอย้ำว่า
ว่ากับเขา ไม่เคยครับไม่เคยเล่นกับพี่เคลลี่ครับตอนนั้นผมอยู่ช่อง3ใช่ไหมพี่เคลลี่อยู่ช่อง7แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสถ้าได้เจอก็เป็นฟรีแลนซ์กันหมดแล้ว
ไปรัก
ให้ฉันไว้ใจ ก็จริงไม่จริง Hi Jesus Hi
tawarit สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
Just one match.
โอเค one match ครับโอเค
One. You also strong today?
No no strong
Hey, you everyday strong. I know.
No no Jesus I'm not strong today.
Oh, you not strong today? Okay, I watching you, okay?
Yes. โอเค
Okay, let's go.
ทุกคน triple กันครับ
Thai King.
triple กัน
Let's go, Thai King.
ครับช่วยกันหน่อยแล้ว พี่ล็อกกี้ หวัดด
Yes, he Thai King, Thai King.
ี Fighting triple triple ลุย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  กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า
Okay.
เจ๊บอลหวัด ดีจ้า
Today, Thai King.
มุกขอบคุณค่ะพักกินข้าวใช่ไหมมุก
Amelia, thank you so much.
เธอไม่รักเขา
จบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม แค่เพียงอยากรู้เธอนี้เธอกับฉัน พี่ซันขอบคุณใจส้มจ้า รอ challenge มาแล้วทุกคน challenge coming ไปแล้ว
Oh, thank you, Has. Has, thank you so much. Amelia, thank you.
double กันครับ double กัน เปียส่งไหวไหมเปียส่งได้ปะเนี่ยสัญญาณ
หัวใจใคร
ก็จริงไม่จริง ไม่รู้คำพูดเธอ เฮ้ยสามคนเอง นั้นเดินผ่าน ตัวเธอเอง พี่ผักสุกหวัดดีจ้า เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม เอา double กันทุกคนเร่งเครื่องหน่อย double หน่อยแล้ว ไอ้ส่งได้เฮ้ยนี่น่ารักอะแพ้ เฮ้ยแพ้น่ารักอะ
I cooking 짜장면. 니키베.
จะเหมียน
아, tawarit ค่ะ tawarit.
กล้าพอไหมที่จะเฮ้ยน่ารัก
아, 아니야.
น่ารักอ่ะเมื่อกี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า
กลับไปย้ำ
double กันครับเพื่อนๆ
กลับไปย้ำคำที่บอก
บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว เฮ้ยมันมีของขวัญใหม่เต็มเลยเหรอทุกคน นอกจากของขวัญลับแล้วมันมี Encanto สั่ง welcome Hiroki you change user Luminary I need follow you
หาเขาหรือเปล่าไปกับ
เยอะมากใช่ไหมครับ
กลับไปหาเขาแล้วบอก
บอกว่าเธอไม่รักกันจำได้ไหม ก็พอไหมที่จะทำแบบนี้
กล้ากลับ
ไป โอเค just moment Luminary ฮิ just moment ทุกคน follow Luminary ผมหน่อย
Tensi. See you, see you, Tensi.
KCK welcome
เธอไม่รักเขา
ทุกคน follow Luminary ให้ผมหน่อยครับ ช่วย follow Luminary ผมหน่อยนะ เป็นเอเจนซี่ของฮิโรกินะครับ ของน้องผมนะ ฝาก follow Luminary หน่อยครับเพื่อนๆครับ follow Luminary นะครับ ทุกคนครับ200กว่าคนช่วย follow หน่อยนะ follow Luminary ครับทุกคน
Tomato Bay.
Just a moment นะฮิ just a moment I
Eleni, thank you, Luz Eleni.
play agency entertainment ครับ TikTok แล้วก็มี อีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เปียะ
มองดูเธอในวันนี้ รู้ว่าไม่มันเก่า แววตาเธอเงียบเหงา ไม่เหมือนเคย
50วิครับ เออ เปียยังอยู
แม้ว่าเธอไม่บอกกัน
่ คิดถึงไง
แม้ว่าเธอไม่
อยากให้ขึ้น
Bispao, thank you.
พูดเลย แต่ที่เธอ
แม่มิกกี้ขอบคุณครับ
Danny, thank you.
มันฟ้องใจ
Nabi, good morning.
เธอ มีความลับ
Oh, last 30 seconds, let's
ใน
ละครมีครับยายปลาไหลกันในไฮโซนะครับ
go.
ช่อง3จันทร์ถึงศุกร์ทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้on air อยู่นะครับ พี่สอนรามสวัสดีจ้า
เธอกำลังรักใครอย่าเก็บมันไว้เลย
รู้ว่าเธอหนักใจ
Let's go, taking cut.
ยิ่ง
เฮ้ย booster be careful ทุกคน เรามีนวมไหมเนี่ย
ทรมาน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไว้เลยคำร่ำลาที่เธอต้องการไม่รักไม่ต้อง
อยากได้นวมไว้ไง โอ้โหใจหายวาบเลย
Okay, okay.
พูดมันออกมา
สิ่ง ไม่ไหวคืออะไรไม่ไหวอ่ะ
Tawari.
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Thank you, thank you, Tawari. ขอบคุณครับ
Thank you teacher แม่เอปอเปียะ ขอบคุณได้นวมด้วย
See you next time. See you ครับ
See you ครับ See you ครับ
See you ครับ
See you ครับ
ยอมรับมัน
โอเค ทุกคน
ใครอย่าหลอกฉัน
ทุกคนครับช่วยนะ ทุกคนช่วยผมนะ follow Luminary นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ โอเค he just moment ทุกคนช่วย follow Luminary ผมหน่อย
เฝ้า
ไป follow Luminary ผมหน่อยนะครับ เป็นเอเจนซี่นะครับ ของฮิโรกินะ
เข้าใจ
โอเคไหมครับเพื่อนๆ
เมื่อเธอไม่รัก
นี่นะอันนี้นะ อันนี้เลย Luminary อันนี้ follow แล้วนะติ๊กโยขอบคุณนะครับ ติดดาวแล้วก็ฝาก follow Luminary หน่อยเร็ว
ยิ่งนานเท่า
ฝาก follow Luminary หน่อยครับ
ยิ่งท
ขอบคุณแม่มิกกี้ด้วยครับ
รมาน
ขอบคุณครับ
เอาไว้เล
follow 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 follow
ยคำลาที่เธอต้องการ
Luminary นะครับ ขอบคุณมากครับ โยขอบคุณครับ
สงสารพูดมันออก
Follow Luminary ครับฮีเฮ้ย600,000K แล้ว เก่งมาก สถิติใหม่นะทุกคน follow follow Luminary follow Speed 8พี่แอดสวัสดีครับ โอ้พี่แอดเปลี่ยนชื่อใช่ไหมฮี you eating หรือยัง breakfast
คนนั้นคง
Not yet.
รอ
Not yet โอ้
Yes.
เดี๋ยว today เอ้ย tonight I send message to you นะ location
เธอ
ครับครับ
ไม่รักกัน
โอเค โอเค one Bangkok
โอเค
ไว้
โอเค one Bangkok.
รู้ว่าเธอ
yes
โอเคโอเค
หนักใจ
ยุทธนี้อ๋อเดี๋ยวนะ
ยิ่งนานเท่า
วาวา
ไหร
33,000 ครับ
ท
กับ
รมานเก็บเอาไว้
17,000 50,000วาวา50,000 tap ทุกคน follow Luminary ผมหน่อยครับ
ไม่รักไม่ต้อง
follow Luminary ผมหน่อย14,900ครับแม่
ออกมา
เอ็นเคนโต เอ็นเคนโตซัง welcome my friend ฮิโรกิ นะ
Thank you, thank you, Encanto.
เอ็นเคนโต
ありがとう、ありがとうな。
เอ้ยเอ็นเคนโตเขา stay here พัทยาเหรอฮิ
Ah, no, no, no. Encanto stay Bangkok.
ไว้เลย
Bangkok
Yes, I take care.
ที่เธอต้องการ
เปียเหรอ
ไม่รักไม่ต้อง
Young people.
สงสารพูดมันออกมา
เปีย เปีย tap อยู่หนึ่ง เดี๋ยวเปียเลยนะ
พูด
เดี๋ยวเปียเลยนะ เปีย tap อยู่หนึ่ง ป๋อม4,000ครับ เปีย เปีย เปียทำอะไรอ่ะ เปีย tap อยู่หนึ่งอ่ะ ทุกคน follow Luminary แล้วนะ ทุกคน เรียบร้อยนะครับ follow Luminary เรียบร้อยนะ Encanto thank you
จบ
ฮิโรกิ New Year พี่ตา want go to Hokkaido you want
Okay.
New Year นะ
New Year.
You okay ฮอก
Okay, I will make a schedule.
โอเค โอเค
Maybe
ต่อไปนี้ไม่มี
we will go to Japan next August. August.
August
Oh, yes, with Bill.
ต้องสูญ
เออ
Bill have long holiday August. School closed.
รู้จะอยู่
ใช่ไหม
next year เหรอ next year เหรอ
No, no, no. Next, huh?
ยังฉัน
Next month, August.
Or next month
No, September. Oh, sorry, sorry.
เออ September
October, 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 October.
October
Yes,
อ่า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 
October. Yes, I go.
you go
Yes, I go back to Japan
เสียใจ
with Bill. Long time I don't go back Japan.
เฮ้ย I
I miss Japan.
want go อ่ะ
<laughs>
ฮี I want
จริงๆได้ครับเอ้ยพี่ตาจริงๆได้ครับ
จริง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 สิ กัง โอเคกังหันกังหัน
ไป
need
กาหันด้วย
snow กังหัน want
Yes, yes, yes,
play snow
yes, yes.
ฮอกไกโด
But next month ไม่มี
snow ใช่ไหม
September September October ไม่มี snow
อ๋อใช่ใช่
อ่า
อ่าแล้วฮอกไกโดมี
อืม
you have ฮอกไกโด have ไหม
北海道北海道なんいつからだ ?12 月だよな。December, from December. Snow,
December
December, yes. Near, finish year.
อืม
Yes.
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเราคุยกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอคุยกับวิวด้วยว่ายังไงแต่กังหัน need มากกังหัน need snow เออ แต่สิ้นปีอะว่าNew Year ว่าจะไปอยู่แล้วว่าจะ go to Japan ฮิโรกิ เอาปิดเสียงอยู่เหรอเปียะ เปียะอยู่ได้นี่เปียะ เปียะอยู่ได้ถึงกี่โมงอะอยู่จนผมลงมาเฮ้ยทุกคนนี่คือสถิติใหม่เลยนะ600กว่าเคเนี่ยไม่เคยถึงเลยนะเดี๋ยวนะกี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่ง เปียะจะไปเมื่อไหร่ แม่เอไปโอโซนดีกว่าแม่เออะ ไปโอโซน ถึงไหมอะ700อะพี่เสกไหวไหมพี่เสก tap เท่าไหร่เนี่ย 14,000พี่เสกก็ tap เยอะอยู่นะ700มีสิทธิ์ไหมอีก10 นาทีทันไหมเนี่ย ใช่ผมว่าแม่เอน่าจะไปคลองหลวง แล้วก็โหเนาะ อยู่ตั้งสมุทรปราการเนอะถ่อไปคลองหลวง ใจมันรักก็อย่างนี้แหละ เบิร์ด12,900ครับเบิร์ดครับ Hi ฮิ Hi
ทุกคน wake up. Good morning.
จ้า ฮิโรกิฮิโรกิครับทุกคนครับฮิโรกิ handsome ไหม handsome ไหม
Peter handsome.
No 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 you handsome ไปกับ1,200ใช่ป่ะติ๊ก โอเคไหมติ๊กwake up แล้วนะฮี wake up แล้วนะ ช่วย follow Luminary หน่อยนะครับทุกคนช่วย
Yeah.
follow หน่อย yeah yeah follow Luminary ครับ โอ้โห นี่นี่นี่
ครับขอบคุณครั
My sister ปอเปียะ
บ
name ปอเปียะ sister
พอเปียพี่พอเปีย
ปอเปียะอ่า ปอเปียะทอด <laughs> เออ มาภูเก็ตเหรอ ไปภูเก็ตเลยปิ๊กไปภูเก็ตเลย Tonight will go to stream.
Oh, yes, I think I'm not sure, but I talk to Bill.
โอเคโอเค I stand by นะ 9 p.m.
Okay.
บอกอะไรอ่ะ ต้องบอกอะไรบอกใครอ่ะแม่ จะบอกอะไรอ่ะ follow ให้หน่อยนะครับทุกคน follow Luminary โอ้ย my god เฮ้อ๋อ how many coin you go 48 level?
I'm not sure.
I'm not sure.
<laughs>
You want go to 50 level?
Yes.
Yeah. โอ้ยเฮ้ย Stop, stop. Save, save tonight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 . พี่ตาจะ off stream แล้ว พี่ตาจะ off stream แล้วฮิโรกิ Save tonight,
Okay.
save tonight, save, save. เออจ้าบจ้าบเลยจ้าบเลย สวยเนอะ สวยมาก พี่บุ๋มสวัสดีครับ เนี่ยคุณแอนมาตามแล้ว โอเค โอเค
Okay, Peter.
โอเคครับฮิโรกิ thank you so much นะครับอาริงาโตโกไซมัสครับ
Okay. ありがとう。
โอเคครับ เดี๋ยวผมลงแล้วครับ I off stream นะฮิโรกิ see you tonight นะ
Okay. Okay.
โอเค
Pierre, good morning.
Morning.
Hello. See you tomorrow.
See you ครับ see you ครับ โอเคครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมต้องลงแล้ว ขอบคุณปะเปียะด้วยครับ เดี๋ยวผมต้องลงแล้วนะทุกคน คืนนี้3 ทุ่มเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากสถิติใหม่เลยนะ 635,000 ใจ สถิติใหม่ สุดยอด สุดยอดครับ เจอกันคืนนี้ครับวาวาขอบคุณมากๆ ฮิโรกิอาริกาโตโกไซมา see you tonight ครับทุกคน3 ทุ่มเหมือนเดิมนะ ผมขอตัวก่อนวันนี้เปียะดูแลตัวเองนะครับ เจอกันนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณการเคาะใจ ขอบคุณใจส้ม ขอบคุณ MVP ฮิโรกิ thank you so much ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เบิร์ดด้วยขอบคุณครับ